หวัดดีหวัดดีครับ
ซื้อไง
ผมแอดแมวนะฮะ ในที่สุดอย่าเพิ่งกดของนะเว้ย ในที่สุดเราก็มาเจอกับ Rolly Camera นะฮะ จุดเก็บของอีกจุดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มีจุดเก็บของอยู่สองจุดเลยติดติดกันเลยนะฮะ แล้วแล้วก็คือลูกโป่ง แล้วก็เอ่อมีกล้องถ่ายรูปนะ Rolling Camera นะ อย่าเพิ่งเก็บของ อย่าเพิ่งกดดี อย่าเพิ่งรีบกดไง ฮัลโหล อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ ตรงนี้เป็น Rolly Camera เออทำไมถึงเป็น Rolly Camera ฮะ มันคือกล้องที่ถ่ายรูปตัวเราแล้วเราต้องทำท่าทางให้เหมือนกับมันฮะ ซึ่งผมเห็นท่าทางกุมหัวมันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อท่าทางที่เหมือนกับมันก็คือกุมหัวนั่นเองฮะ แม่งเหมือนบังคับให้กูซื้อของอ่ะ กูต้องซื้ออ่ะ กูต้องซื้ออ่ะ เออแบบต้องซื้ออ่ะ ซื้อท่าทางกุมหัวมาละ ทีนี้วิธีวิธีการทำท่าทางกดอะไรฮะ กด K ครับ เลือกไปที่ expression ครับ แล้วก็เอาท่าทางที่เราได้มาเนี่ยเอาใส่เลยฮะ ใส่กดเลขห้าด้านบนปุ๊บผมใส่เลขห้าเข้าไป ทีนี้ท่าทางกุมหัวใช่ไหมกูจัดให้เลยกด X แล้วกดเลขแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้กดคลิกเรียบร้อย แบบนี้ โอเคไหมฮะ ต่อไปก็ตบมือ อ่าเนี่ยผ่านแล้วเห็นไหมแค่นี้เองฮะ แค่นี้เองผ่านแล้วนะฮะสำหรับใครที่แบบเอ้ยเจอกล้องแล้วทำไม่ผ่าน คือต้องซื้อท่าทางแล้วทำท่าทางให้เหมือนมันฮะ เราต้องทำท่าทางแบบเดียวกับมันเลย เราถึงจะได้ของฮะ จะบังคับกูซื้อของ ได้เป็นอะไรอ่ะ crowbar grip นะฮะ ได้ item มาอยู่แล้ว crowbar นะครับ
จะซื้อตรงไหนอะพี่
กด E S C แล้วก็กด shop เลยครับน้อง แล้วดูตรง cosmetic
อ๋อ อี ซี Shop
ใช่ใช่ฮัลโหลเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
ที่วางบ้าน
เดี๋ยวค่อยย้าย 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 เดี๋ยวพี่พาไปพาไปหาที่วางบ้าน
เดี๋ยวนี้มันข้าวโพดเยอะ มันข้าวโพด
<laughs> มีคนหัว มีคนหัวข้าวโพดอ่ะ
อย่า